องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนตามโครงการให้ความช่วยเหลือนักเรียนผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาสครั้งที่สองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ลานกาญจนาภิเษกโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์โดยมีนางจิตราหมีทองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาประจำภาคเรียนที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามพร้อมด้วยนายไกรศิลป์ศิลปาจารย์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูบุคลากรทางการศึกษาผู้ปกครองและนักเรียนร่วมงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนตามโครงการให้ความช่วยเหลือนักเรียนผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาสเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่มีความประสงค์จะรับมอบทุนเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองซึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือนักเรียนผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาสตลอดจนเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองโดยมีนักเรียนที่ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการให้การช่วยเหลือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ประกอบด้วยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวนสองร้อยสี่สิบแปดทุนและระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดทุนรวมทั้งสิ้นสี่ร้อยสิบเก้าทุนทั้งนี้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายจ่ายเกี่ยวกับทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ยุทธศาสตร์ที่สามยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษากีฬาศาสนาและวัฒนธรรมและกลยุทธ์สวัสดิการและสังคมสงเคราะห์สำหรับโครงการให้ความช่วยเหลือนักเรียนผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาสมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นโครงการที่ดีขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์สำหรับนักเรียนและผู้ปกครองทำให้นักเรียนผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาสได้รับโอกาสในการช่วยเหลือทุนการศึกษามากขึ้นตลอดจนเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วย